นี่ใส่ได้สองแบบนะคะ เป็นแบบเสื้อกัน UV แบบนี้กันแดดก็ได้นะ เย็บดีมากเป็นผ้าสองชั้น เราต้องการจะเป็นกระพริบแล้วก็กดตรงนี้นะ นี่แล้วพริบได้เห็นป่ะ ได้สามแบบ อันนี้พริบช้า อันนี้แบบนิ่ง เท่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  ดับ เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ที่ใส่ถ่านแบบนี้สามก้อนนะ มีปุ่มปุ่มปุ่ม ปกติธรรมดาเราก็ใส่เที่ยวได้ กันแดดกันลมเท่เลย ผ้าดีมาก เป็น เนื้อโพลีสองชั้นนะคะ และมีตรงแถบที่จะมี แถบนี่คือสะท้อนแสงจราจรนะคะ เวลาโดน ไฟแฟลชส่องก็จะวับวับวับนะคะ ตรงนี้ เท่มากเท่มาก สุดยอดสุดยอด สนใจบอกตรง สุดยอดหนูเล่นใหม่อีกแล้ว เสื้อแจ็คเก็ต ปรับเร็วปรับช้าได้นะ นี่ปรับนิ่งนะคะ นี่ดับ ปรับแบบไว นี่ปรับอย่างช้าๆกระพริบช้าๆ นี่สุดยอด มีฮูดด้วยนะคะ มีฮูดด้วย นี่ สุดยอดสุดยอดใส่ตอนปีใหม่นะคะ แบบพับนิ่งก็ได้ สุดยอดนะคะลองให้เพื่อนๆดู
ที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจอ้ายไปให้ถึง